มาค่ะ มื้อนี้น้องหอยสิพาไปใส่เบ็ด ออก โอ้ย กูสิตก ชึบ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม 40 แล้ว เดี๋ยวเราสิไปยามเบ็ดกัน ว้าย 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 เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
ว้าย
มาค่ะ มื้อนี้น้องหอยสิพาไปใส่เบ็ด สิหมานบ่ ไปเบิ่งกัน มา มา ตามมา
สวัสดีครับผม ไอซ์สไลเกิดนะครับผม อย่าลืมไปติดตามด้วยนะ
นี่มื้อนี้ได้เบ็ดมา 30 หลัง เดี๋ยวถ้าเบิ่งสิได้ปลาจักโตมื้อนี้
ใส่เบ็ดครั้งแรกเลย
ครับ ใช่แล้ว
ใช่แล้ว ประมาณตั้งแต่ดีใจแล้ว
นี่ค่ะ น้องหอยกะเฮ็ดขี้กระเดียนใส่ไว้แล้วเด้อ นี่ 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 เบิ่ง ขี้กระเดียน เอาอันใส่อันหยังก่อ ขอไว้แล้ว เดี๋ยวน้องหอยสิเอายางไปปักบัดทีเนี่ย
ไปบ่เนาะ
แหวกหญ้า แหวกหญ้า ไอ้ เอาแหวกหญ้าออก
โอ้ย นี่
แหวกออก เออ แหวกออก
แหวกวันใด
แหวกออกเนี่ย
จังได๋ฮะ
กะเฮ็ดให้มันมีแต่น้ำเนี่ย แหวกป่าหญ้าออก ลกออก ลกออก เอาออก เอาออกจากทาง บ่ลกแบบนั้นแหละ โอ้ย มีน้องกับมีแต่น้องงงอ่ะ ว้าย ใส่ โอเค มาไอ้ โอเคค่ะ นี่น้องหอยก็เฮ็ดประมาณห้าหกหลังแล้ว เดี๋ยวเหลืออีก 30 หลัง เดี๋ยวจะสิมายามยามมื้อแลง จั่งค่อยมาเบิ่งกันเนาะ โอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม 40 ประมาณ ใส่เบ็ดไว้ประมาณ 6 โมงแลง อันนี้ 2 ทุ่ม 40 แล้ว เดี๋ยวเราสิไปยามเบ็ดกัน โอ้ย พุ้นน่ะ มีคนมายามเบ็ดเฮาไปแล้วพี่น้อง
เนี่ยมาลักยาม
เฮ้ย มาลักยามเบ็ดน่ะนะ มันคือบ่ตอดบ่เตดหยังนั่นน่ะ
เอา เอา เอา
ว้าย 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 พี่น้อง ว้าย
ปลา ปลาหยังอ่อน อ่อน เอาแม่ เอาแม่
ปลาหยังนี่ เอา คอใหญ่วะ อุ้ย อุ้ย เบิ่ง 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 นั่น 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 ปลาดุก ปลาดุก บ่วะ อ๋อ ไหนเนาะ ได้พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง มาดูกันนะคะ
เฮ้ย อย่าดึงฉัน สิหลุด
ทำยังไงวะ เอาให้แน่ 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 เอาให้แน่
โอ้ย หลุด หลุด มันหลวมไปมันกัน
ไปมื่นเฮ็ดหยัง
โอ้ บ่ได้ซ้ำ บ่ได้ซ้ำ
มึงละมื่นว่าหั่นน่ะ บ่ได้จ้อย อู้ โทษตากล้องเลยเด้อ ตัวบักใหญ่แหม่ มาหลังต่อไปเลยเด้อค่ะ อุ้ย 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 อุ้ย
เอา เอา
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ว้าว ปลาอะไรเนี่ย
ได้ปลาค่อน้อยแทน ตอบแทนใจ
ได้ตัวน้อยๆ หนึ่ง อู้ มาหันปลาดุกเข้าบ่ได้เนาะ เอาเข้าบ่มีถังใส่
คุณถัง โอ้
มาแน่ มาจริงด้วย ขี้ไก่เดือนยังไม่กินเลย ใช่ล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ยังมา โอ้ ได้อีกแล้ว ปลาช่อนเล็ก
โอ้ ได้แต่ปลาค่อน้อยเหรอวะ ปลาดุกตัวบักใหญ่มันไหลมันหลุดไป ลองอองลอง โอ้โห
นี่จะใส่นี่เลย
ยังไม่ตายนะคะ ดูสิคะ ยังดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่เลย ปลาค่อน้อย
ไป โอ้ ได้แค่นี้ติ
โอ้
ปลาดุกตัวใหญ่ๆ ไอ้นั่น
มันหลุด แต่นี่ก็คือรายได้ของเฮามื้อนี้นะคะ อู้ ได้ปลาค่อน้อยสองตัว เสียดายปลาดุกใหญ่ว่าหั่นเนาะ ตัวบักใหญ่แหม เห็นแต่หลังกันยังอะท้องขาวเวินๆ นี่ โอเคค่ะ มื้อนี้น้องหอยจุ๊บก็ขอไปเฮ็ดแนวกินกินก่อนเด้อค่ะ มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดก็สิ โอ้ อิ่มบ่บุ บ๊ายบาย ผู้ใดเคยใส่เบ็ด มีวิธีใดที่มันดีๆ เด็ดๆ ก็บอกน้องหอยจุ๊บเลยเด้อค่ะ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งค่อยสิหมานหั่นเด้ ก็ได้ส่ำนี้หนึ่ง บ๊ายบาย